ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลง
<laughs> ขำแล้วคะเนี่ยคุณวิวัฒน์เป็นคนตลกนะคะเนี่ยอุตส่าห์มีมงมีมุกมาให้หัวเราะด้วย
ฮาขนาดนั้นเลยครับ <laughs> มุกยืมเข้ามานะครับมุกยืมเข้ามา
ไหนว่าประชุมกับลูกค้าอยู่ไงนี่มันเสียงนางผู้หญิงที่ไหนฮะ
ครับ <laughs> เอ่อเข้าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ยุ ยุ นี่เฮ้ยนี่เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ ฮะ ยุคิดว่า วัดนอกใจยุอีกแล้วใช่ป่ะ เฮ้ย เราทะเลาะกันเรื่องนี้มากี่ครั้งแล้วอะยุ ขอร้องเลยยุ กลับมาเป็นเหมือนเดิมสักที นะ แบบ นี่โหแบบ วัดว่าวัดทนมากแล้วนะ นี่แบบ มันสุดแล้วมันจะไม่ไหวแล้วอะ
ทนไม่ไหว ทนไม่ไหววัดก็ไม่ต้องทนเพราะฉันเนี่ยก็จะบ้าตายเพราะว่าคุณอยู่แล้ว
ยุก็เลิกระแวง นะ เชื่อใจวัด แล้วทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแค่นี้
ยูก็เคยคิดว่ามันจะทำง่ายๆแบบที่วัดพูดเหมือนกันนะ แต่ว่าเอาจริงๆมันทำไม่ได้ไงวัด ทุกอย่างเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ในหัวมันลืมไม่ได้มันวนเวียนอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลา
แล้วยูจะให้วัดทำยังไง ฮะ ตารางงานก็ให้เช็คโทรศัพท์ก็ให้เช็คอะ ก็ถ้าเกิดยุไม่ก้าวข้ามผ่านมันอะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราสองคนมันจะเดินหน้าต่อได้ยังไงอะ
ก็ถ้าเราสองคนเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ฉันว่าเราหยุดเดินด้วยกันดีไหม เพราะฉันเองก็รู้ว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขเลยเหมือนกัน
ยุ ยุพูดอะไรออกมารู้หรือเปล่าฮะ ยุรู้ตัวหรือเปล่า
ฉันพูดจริงๆนะคะวัด เราหย่ากันเถอะ
ไม่ยุ วัดไม่หย่า ยุ ยุอาจจะแบบ อาจจะต้องการแค่เวลา อ้าว อะไรอย่างนี้ก็ได้ เรา เราแยกกันอยู่สักพักก็ได้ นะ เผื่อว่าเผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้นอ่ะ โอเคไหม หืม
แยกกันอยู่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นหรอก มันสายเกินไปแล้ววัด ไม่ใช่ว่าฉันไม่เสียใจ แต่การหย่าคือทางออกเดียวที่จะจบปัญหาทุกอย่าง แล้วเราสองคน จะได้ไปใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขไง เราจะได้ทำอะไรของเราก็ได้อย่างมีความสุข วัดยอมรับซะเถอะ นะคะวัด มันถึงเวลาแล้ว เราสองคนจะต้อง ปล่อยมือกันสักที
หายใจเพื่อให้พ้นไปวันวัน ยิ้มมีเพียงเพื่อใช้บางคราวเท่านั้น เพราะเข็มเวลาที่ผ่านพาฉันไปยังเหตุการณ์เดิมซ้ำๆก็มันฝังใจ วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอแต่วันนี้ฉันไม่มีใครสิ่งที่หวังมันพังลงไปกับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา ฉันยังอยู่ในโลกใบเดิมๆแม้เธอ มีชีวิตในโลกอีกใบ ยังหวังคนเดียวยังเก่า ยังเฝ้ารอ เพื่อเธอจะเห็นใจ กลับมารักกัน วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน
อยากได้ความสุขจากการเอาชนะใครต่อใคร แต่ก็ลืมว่าหัวใจเรามีความสุขได้จริงหรือ
แทนยังรักคิมอยู่หรือเปล่า
ฉันก็ยังรู้สึกกับเธอเหมือนเดิมนั่นแหละ
คิมอยากแต่งงาน เรามาแต่งงานกันเถอะ
ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอมให้แกแต่งงานกับแทนเด็ดขาด
เราสองคนจะมีลูกด้วยกัน แล้วก็มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข
ไม่จริง คนที่แทนจะต้องแต่งงานด้วยคือฉัน
นี่มันอะไร ผมมีอำนาจในการอนุมัติเงินลงทุนในโปรเจกต์นี้
ต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดไม่มีลายเซ็นของฉันกำกับอยู่บนเอกสารทุกแผ่น คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินใจอะไรโดยพลการทั้งนั้น
คนอย่างผมเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะเปิดบริษัทใหม่ ว่าแต่แพรเถอะ อยากจะมาเป็นนายหญิงคนใหม่ในอาณาจักรของผมหรือเปล่า
แต่งงานกันไหมแพร
นี่แทนพูดจริงหรือว่าแทนพูดเล่นเนี่ย
แทนอยากแต่งงานกับแพรจริงๆนะ
อ่ะมาพร้อมสี่สามสอง action
โอ๊ยตกใจ
เอาหัวเราะหัวเราะแต่ไอ้ขวัญนั่นมาเออหยุดมองก่อนเปิดหาหน้า
หัวเราะหัวเราะจะได้พอ
ยังยังค้างอยู่ ประมาณนี้นะ
ขนาดเมียคุณคนเดียว คุณยังทำให้เชื่อไม่ได้เลยแพ้ไม่หวังอะไรอีกแล้ว
เสียงเร้าใจ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบกับ Club Friday The Series It Happens on Valentine's Day ขอเชิญผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม Quick แสบแซบรับโชค เพียงเลือกคำตอบที่คิดว่าใช่ พร้อมเหตุผลสั้นๆที่ว่า ถ้าเราเลิกกับแฟน และต้องผิดหวังจากหน้าที่การงานอย่างเหมือนแพร คุณจะอยู่ต่อหรือไปจากบริษัทนี้เพราะอะไร A อยู่ต่อโชว์ความเก่งเข้ม สตรอง สะใจ คนที่ทำให้เราต้องผิดหวัง B สะบัดผม ยื่นใบลาออก แล้วทิ้งวีรกรรมเข้มๆ มันๆ สะใจ ให้คนทั้งบริษัทรับผิดชอบ สามารถร่วมสนุกได้ที่ Facebook Quick แสบเหตุผลใครโดนใจที่สุด ลุ้นรับของรางวัล สิบ รางวัลทุกเดือน กิฟต์เซตจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ พร้อมของรางวัลสุดพิเศษจาก Club Friday The Series จำนวน สาม รางวัล และกิฟต์เซตจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบจำนวน เจ็ด รางวัล ประกาศผลวันที่ แปด เมษายนทาง Facebook Quick แสบ
วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมัน